เธอให้พอต่อลมหายใจ ขอให้ทนให้มันพ้นไป ให้หาย
จดบันทึกสีเทาเราคงจะไม่พบเจอ แต่วันนี้ฉันยังคิดถึงเธอเหมือนเดิมอีกวัน ผ่านไปวันพรุ่งนี้ก็คงไม่ต่างอะไรกัน ความเหงาเดียวดายยังคอยกินใจไม่ไหลผ่าน ต้องเขียนคำเดิมทุกๆวัน ว่าใจฉันคิดถึงเธอ คิดถึงเธอ
คิดถึงใครก็บอกเข้าไปนะคะ ถ้าไม่กล้าก็ผ่านเพลงเพราะกับเราได้นั่นเองนะคะ หลังไมค์ทักทายได้เลย 074-586-777 นั่นเองค่ะ หนึ่งเพลงเก่าๆจากแซนดราบันทึกสีเทานั่นเองนะคะ และก็ตอนนี้บันทึกไว้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะช็อปสินค้าดีๆ ราคาโดนใจนะคะ กับ Home Pro Home Pro 24 ปี ฉลองจัดหนัก ลดทุกชั้น ทุกแผนก ทุกสาขาทั่วไทย ลดสูงสุด 70% ค่ะ ให้ลูกค้าช็อปคุ้มแบบจัดเต็ม พร้อมโปรโมชั่นช็อปครบรับฟรี บัตรของขวัญโฮมโปรมูลค่า 20,000 บาท รับเครดิตเงินคืน รวมสูงสุด 280,000 บาทนะคะ เมื่อคุณช็อปด้วยบัตรเครดิตธนาคารไทยพาณิชย์ สมาชิกโฮมการ์ดใช้คะแนนเท่ายอดช็อป ลดเพิ่มสูงสุด 20% ค่ะ ผ่อนทั้งร้าน 0% นาน 20 เดือนนะคะ กับสถาบันการเงินชั้นนำค่ะ ลดเยอะขนาดนี้ 1 ปีมีครั้งเดียวนะ รีบไปกันแล้วกันค่ะ ที่ Home Pro ตั้งแต่วันนี้ถึง 27 กันยายนนี้นะคะ เดือนนี้เรื่องบ้านต้องมาค่ะ
คงหวังสูงเกิน ไป ใจเธอให้ความสำคัญ ชีวิตฉันมันเพียงฝุ่นดิน เพียงสักครั้งสักครา แค่เธอมาทักทายให้ได้ยิน มองแล้วยิ้มให้กันก็ดีแล้ว บอกกับตัวเองให้ฝันแค่พอประมาณ แค่ให้พอชื่นใจ บอกเอาไว้ว่าควรพอแค่นี้
แค่เป็นอีกคน คนอีกคน คนหนึ่งคน คนที่รักเธอไกลไกล คนที่ไร้ตัวตนในสายตา
แค่คนอีกคนเป็นอีกคน คนที่มองอยู่ทางนี้หวังดีต่อเธอเรื่อยมา ไม่แค่ว่าเธอไม่เคยเห็นค่าความสำคัญ คนรอบๆตัวเธอ แต่ละคนเขาช่างดูดี มีพร้อมแล้วที่เธอต้องการ มองแล้วฉันเข้าใจ ได้แต่คอยเฝ้าดูและรับฟัง วันไหนที่เธอเจอคนที่รัก
บอกกับตัวเองให้ฝันแค่พอประมาณ
แค่ให้พอชื่นใจ บอกเอาไว้ว่าควรพอแค่นี้
แค่คนอีกคน คนอีกคน คนหนึ่งคน คนที่รักเธอไกลไกล
คนที่ไร้ตัวตนในสายตา แค่คนอีกคนเป็นอีกคน คนที่มองอยู่ทางนี้
หวังดีต่อเธอเรื่อยมา ไม่แคร์ว่าเธอไม่เคยเห็นค่าความสำคัญ
แค่เป็นอีกคน คนอีกคน
คนหนึ่งคน คนที่รักเธอไกลไกล คนที่ไร้ตัวตนในสายตา
แค่ค อีกคนเป็นอีกคน คนที่มองอยู่ทางนี้หวังดีต่อเธอเรื่อยมา ไม่แค่ว่าเธอไม่เคยเห็นค่าความสำคัญ ดนตรีสีสัน
ดนตรีสีสัน
ดนตรีสีสัน Color up your life.
สดชื่นทุกเวลาด้วยเครื่องดื่มดีๆ ที่คาเฟ่อเมซอนสาขาหน้าโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่
คาเฟ่เมซอนสวัสดีค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษ เฉพาะสาขาเพียงแค่คุณถ่ายรูปเช็คอิน ที่ร้านคาเฟ่อเมซอนสาขาหน้าโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ และบอกว่าฟังจากดนตรีสีสัน 107.75 รับส่วนลดทันที 5 บาท เมื่อคุณสั่งเครื่องดื่มที่คาเฟ่อเมซอนสาขาหน้าโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่เท่านั้นนะคะ
อยากซื้อรถใหม่ใช่ไหมให้เราช่วยสิคะโตโยต้าพิธานพาณิชย์สาขาสะเดาจัดแคมเปญดี โดนใจคุณ ออกรถ0 บาทก็ได้ หรือจะเลือกโปรแกรมผ่อนง่าย สบายกระเป๋า อาชีพไหนก็ผ่านฉลุย ทดลองขับได้ก่อนใคร แค่โทร 074 365 555 หมดกังวลเรื่องดอกเบี้ย พิธานใจดี จัดดอกเบี้ยพิเศษสุดๆ ให้เลย บริการดีทั้งก่อนและหลังการจำหน่าย จองออนไลน์ก็ได้ สะดวกปลอดภัย เชื่อถือได้100%อย่าลืม ถ้าคิดจะซื้อรถให้คิดถึงเรานะคะโตโยต้าพิธานพาณิชย์สาขาสะเดา ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมโทรเลย
สวัสดีค่ะ
074 365 555
ดนตรีสีสัน Color Music
ฟังเพลงด้วยกันนะคะ
On air Hatyai.com.
ขอเพลงได้นะ
ทุกครั้งทุกคราวเมื่อยามที่เธอร่าเริงฉันเห็นทุกคนห้อมล้อมเข้ามา หลายครั้งเหลือเกินเมื่อเธอต้องมีน้ำตา ฉันเห็นว่าเธอกลับ
อยู่คนเดียว
หากใจเธอเองมัน มันเหนื่อยเหนื่อยจนเกินจะไหว หากตัวเธอเองไม่รู้จะส่งไปให้ใคร
ส่งมาให้ฉัน ฉันรับไว้เอง ฉันรับไว้เอง แบ่งฉัน
แบ่งกันได้ไหม ส่งมา
ฉัน ฉันรับไว้เอง ฉันรับไว้เอง
หนักสักเพียงไหนแบ่งมาให้ฉัน ฉันรู้ว่าเธอ เก็บงำอะไรหลายอย่าง ฉันรู้ว่าเธอแอบเหงาเหมือนกัน ฉันขอไปเลย เมื่อใจที่เธอไว้วัน รู้ไว้ละกันส่งมาทางนี้ หากใจเธอเองมันล้ามันเหนื่อยเหนื่อยจนเกินจะไหว หากตัวเธอเองไม่รู้จะส่งไปให้ใคร
ส่งมาให้ฉัน ฉันรับไว้เอง ฉันรับไว้เอง เหนื่อยก็แบ่งฉัน
แบ่งกันได้ไหม
ส่งมาให้ฉัน ฉันรับไว้เอง ฉันรับไว้เอง
หนักสักเพียงไหนแบ่งมาให้ฉัน ฉันรับไว้เอง ส่งมาให้ฉัน ฉันรับไว้เอง
ฉันรับไว้เอง
เหนื่อยก็แบ่งฉัน แบ่งกันได้ไหม
ส่งมาให้ฉัน ฉันรับไว้เอง ฉันรับไว้เอง
จากที่เคยช้ำที่เคยเหงาหนักสักเพียงไหนแบ่งมาให้ฉัน ฉันรับไว้เอง เหนื่อยก็แบ่งฉัน แบ่งกันได้ไหม ส่งมาให้ฉัน ฉันรับไว้เอง ฉันรับไว้เอง หนักสักเพียงไหนแบ่งมาให้ฉัน ฉันรับไว้เอง
บางครั้งที่คนเรานะคะอาจจะเจอปัญหาต่างๆ ถ้าได้มีใครสักคนคอยอยู่เคียงข้าง คอยรับฟังนะคะ การระบายก็จะทำให้เรารู้สึกดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะหนึ่งเพลงเพราะเพลงนี้จากปีเตอร์คอปไดเรนโดค่ะ กับเพลงที่มีชื่อว่ารับไว้เองนะคะ เพิ่มเติมเพลงเพราะของคุณส่งมาได้ผ่านช่องทางของ LINE แอดมาแชทกันที่ @onair หาดใหญ่ได้เลยค่ะ และก็ตอนนี้ต้องบอกว่าเรื่องของการดูแลสุขภาพมาเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งหลังจากเกิดโควิดที่อู่ฮั่นประเทศจีนก็ฟื้นตัวเศรษฐกิจกลับมาได้อย่างรวดเร็ว ถือว่าเป็นประเทศต้นๆของโลกค่ะ ซึ่งนักลงทุนทั้งหลายก็มุ่งไปที่ประเทศจีนมากขึ้นนะคะ ทางบลจ.บัวหลวงมองเห็นถึงศักยภาพในประเทศจีน จึงขอเสนอกองทุนบัวหลวงหุ้นจีน หรือ B จีน Equity ซึ่งลงทุนในหุ้นของบริษัทที่จัดตั้งในจีนดำเนินธุรกิจในจีน จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นที่ยอมรับค่ะ เช่นตลาดจีน ฮ่องกง ไต้หวัน สิงคโปร์ และสหรัฐอเมริกา โดยต้องยอมรับว่าธุรกิจในจีนมีโอกาสเติบโตได้อีกมากในช่วง 3 ปีนี้นะคะ กองทุนบัวหลวงหุ้นจีน หรือ B จีน Equity จึงเหมาะกับผู้ลงทุนที่สามารถรับความผันผวนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนในหลักทรัพย์ หรือว่าทรัพย์สินอื่นๆในต่างประเทศได้ค่ะ ผู้ที่สามารถลงทุนในระยะกลางถึงระยะยาวในหลักทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับประเทศจีน โดยคาดหวังผลตอบแทนในระยะยาวที่ดีกว่าการลงทุนในตราสารหนี้ทั่วไปนะคะ คุณผู้ฟังท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาและตัวแทนขาย หรือว่าโทรมาที่กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ค่ะ 026746488 กด 8 ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน ป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนตามดุลพินิจผู้จัดการกองทุนนะคะ
ฉันต้องบอกว่าเธอและเขาคู่ควร ต้องบอกว่าเธอสมกันจะตาย เป็นคู่รักที่ใครอิจฉา ฉันต้องบอกตัวเองว่าห้ามสบตา กลัวหลุดออกมาว่าความจริง สิ่งที่คิดในใจมันร้ายมันคอยขัดแย้ง เขาเป็นเหมือนหนามทิ่มแทงในใจ ยิ่งถ้าเขาและเธอแอบ
อิงเอนแนบกาย ใจมอง
ดูยิ่งปวดร้าว เศร้ายังไงต้องเก็บไว้ ได้แต่พูดออกไปในคำที่เธออยากฟัง เกือบขาดใจทุกครั้งที่พูดว่าเธอช่างเหมาะกับเขา เจ็บปวดร้าวทุกครั้งเหมือนฝังตัวเองในรอยแผลเก่า เมื่อก่อนคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น
เป็นฉันไม่ใช่เขา เรา
เป็นได้แค่ตัวอิจฉา เขามีสิ่งดีๆมอบให้กับเธอ เอาอกเอาใจให้เธอทุกอย่าง จริงแล้วเขาก็ไม่เลวร้าย ฉันต่างหากที่ควรสำนึกข่มใจ เธออยู่กับใครที่เขาดี ในวันนี้ใจมันควรรับความจริงสักที เหมือนมีหนามแหลม
ทิ่มแทงในใจ
ยิ่งเจอเขาและเธอ
แอบอิงเอนแนบกาย ใจมองดูยิ่งปวดร้าว เศร้ายังไงต้องเก็บไว้ คำที่เธออยากฟัง เกือบขาดใจทุกครั้งที่พูดว่าเธอช่างเหมาะกับเขา
เจ็บปวดร้าวทุกครั้งเหมือนฝังตัวเอง
ในรอยแผลเก่า
เมื่อก่อนคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น
เป็นฉันไม่ใช่เขา เราทำได้แค่ตัวอิจฉา
เกือบขาดใจทุกครั้งที่พูด
ว่าเธอช่างเหมาะกับเขา
เจ็บปวดร้าวทุกครั้งเหมือนฝันตัวเอง
ในรอยแผลเก่า
เมื่อก่อนคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น
เป็นฉันไม่ใช่เขา
เรา
เป็นได้แค่ตัวอิจฉา
ฉันต้องบอก
ว่าเธอและเขาคู่ควร ต้องบอกว่าเธอสมกันจะตาย
Today hits and yesterday favorite. Color music, color up your life.
ทำไมน้ำดื่มสิงห์จึงใช่สำหรับคุณ ใช่ เพราะทุกหยดต้องผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter ใช่ เพราะสะอาดเหมาะกับร่างกาย จึงใช่ทุกครั้งที่ดื่ม ใช่ทุกรายละเอียดณเดชน์อยากเห็นคุณดื่มสิ่งที่ใช่ให้ตัวเอง น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ คุณกำลังฟัง
ดนตรีสีสัน
ดนตรีสีสัน ดนตรีสีสัน
กว่า 20 ปี แห่งคุณภาพและความไว้วางใจ
Color Music.
ดนตรีสีสัน
Color up your life. Color Music.
วางแผนสื่อโฆษณาทุกประเภท 093-149-3265
facebook.com/ ดนตรีสีสันหาดใหญ่
Now, you're about to hear the original radio station.
ดนตรีสีสัน
Color up your life. Color Music. Color up your life. Dawn season. Color music.
Season Marketplace. Showcase Music.
โดย My Digital บริการติดตั้ง Wi-Fi และเน็ตบ้านของ Cat Telecom ติดตั้งฟรี โทร 074-890-599 ตลอด 24
ในช่วงของ Showcase Music กับเพลง cover โดนใจค่ะ โดย My Digital นะคะ บริการซิมมือถือ My by Cat บริการอินเทอร์เน็ตบ้านแล้วก็ Wi-Fi ของ Cat Telecom ติดตั้งฟรีค่ะ สอบถามเพิ่มเติม 074-890-599 คุณสามารถทัก Line Official ได้นะคะที่ @catsadao นั่นเองค่ะ เลือกหยิบเพลงนี้มาฝากกันกับหนึ่งเพลงนะคะหนึ่งเพลงเก่าๆของทาทายัง กับเพลงนี้ที่ถูกหยิบมาร้องใหม่ cover ใหม่นะคะในเวอร์ชั่นของลิปตานั่นเองนะคะ กับเพลงนี้เลยอย่าเกลียดกันก็พอ
รู้ว่าเธอไม่รัก
ไม่มีใจให้ฉัน แต่เธอรู้ไหม หัวใจไม่มีเหตุผล
แลกทุกอย่างเพื่อคำว่ารัก รักและเจ็บก็ยอม
ก็ยังต้องทน
อยู่ยังคง
ที่รอให้เธอรัก รู้ว่าเธอไม่
ใจ
รู้ว่าลำบากใจ แต่
ที่
ยังเห็น
ฉันทุ่มเทใจ
ทุ่มเทใจ
ให้เธออย่างนี้ ไม่มีทางที่
จะรักฉัน
ทุกถ้อยคำฉัน
เข้าใจดี
แต่ในวันนี้
ยังทำใจไม่ได้เลย อย่าบอกฉัน ให้ตัดใจ อย่าผลักไสฉันให้ไกลเลย อยากขอ ปล่อยให้ฉัน ได้เฝ้ารอ คนที่รักแค่ได้เฝ้ารอก็สุขใจ
รักที่เธอไม่รัก ช่วย
ทำเป็นไม่รู้
ปล่อยให้ฉันได้รักเธออยู่เหมือนเดิมได้ไหม ไม่วิงวอนให้เธอสงสาร
อ้อนวอนให้เธอมีใจ อย่าใจร้าย อย่าเกลียดกันก็พอ
เธอไม่ต้องเห็นใจแต่อย่างน้อยๆก็แค่อย่าเกลียดกันไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้แต่ก็ไม่ขอให้อะไรไปเปลี่ยนมันแบบนี้มันดีอยู่แล้วฉันพูดคำไหนฉันจะไม่เปลี่ยนคำแต่ก็รู้ว่าคุณอยู่ตรงไหนว่าสิ่งใดมันคือการให้เกียรติกันถึงเรายังคุยกันได้แต่มันไม่เหมือนเดิมมันไม่ง่ายเหมือนที่ปากบอกเธอรู้ดีอยู่แก่ใจฉันเรียกเธอเพื่อนได้ไม่เต็มปากหรอกแต่ฉันจะทำให้สมกับเป็นตัวเลือกที่โดนกากบาทออกคือนั่งรอให้เธอหันมาทั้งๆที่รู้ว่าไม่มีทางหรอกทำไมถึงยังต้องทนทั้งๆที่เธอไม่เคยขอฉันแม่งไม่เคยต้องเป็นแบบนี้ฉันไม่สมเพชตัวเองบ้างเลยเหรอรู้ทุกอย่างที่อยู่แก่ใจแต่ทำไมถึงยังไม่เคยพอฉันแลกทุกอย่างเพื่อคำว่ารักถึงแม้ว่ารักนั้นไม่เคยหันมามอง
ให้ตัดใจ อย่าผลักไสฉันให้ไกลเลย อยากขอ ปล่อยให้ฉัน ได้เฝ้ารอ คนที่รักแค่ได้เฝ้ารอก็สุขใจ
ปล่อยให้ฉัน ได้เฝ้ารอ
คนที่รักแค่ได้เฝ้ารอ
ก็สุข
ก็สุขใจ อยากให้รู้ว่าเหงาจากซีดีกันทีค่ะ
แค่
เพียงหลับตาเมื่อไร ก็มีแต่เพียงหน้าเธอ ตื่นขึ้นมาก็เจอเรื่องราวที่ผ่านมา ไม่อยากจะรบกวนให้เธอมาพบหน้า แต่คิดถึงเธอ เหลือเกิน ไม่อาจห้ามใจได้เลย ก็เลยต้องโทรหาเธอ อยากได้ยินเสียงเธอแค่พอ
ชื่นใจ
คุยยังเพื่อนเธอคนหนึ่งก็ได้ อยากให้เข้าใจ
เท่านั้นเอง
อยู่คนเดียวใช่ไหมหรือเขาอยู่ตรงนั้น หากว่าเป็นอย่างนั้นฉันคุยได้ไหม
อยากให้รู้ว่าเหงา
คิดถึงแทบขาดใจ
เก็บในใจไม่ไหวถึงโทรบอกเธอ ถ้าใครคนนั้นของเธอ
เกิดหวาดระแวงขึ้นมา
แค่มีเพียงสายตาให้เธอลำบากใจ ก็อยาก
อยากจะพูดลาคำหนึ่งง่าย
บอกว่าหัวใจ
ๆยังรักเธอ อยู่คนเดียวใช่ไหมหรือเขาอยู่ตรงนั้น หากว่าเป็นอย่างนั้นฉันคุยได้
ไหม อยากให้รู้ว่าเหงาคิดถึง